สวัสดีครับ มันจะมีบางเคสนะครับ ที่เราต่ออินเทอร์เน็ตไม่ได้ หรือว่าเราเล่นจาก YouTube ไม่ได้ หรือในเว็บเบราว์เซอร์ไม่ได้ ในทีวีเวลาเราใช้งานไปนานๆเนี่ย มันจะมีตัวที่เป็นขยะอยู่ในทีวี นะครับ เราต้องทำการ ทำยังไงให้ระบบพวกนี้เล่นได้ เราต้องเปิด เมนูขึ้นมานะครับทำการล้าง cache ตัวเครื่องของทีวีก่อนนะครับ เรามาเลื่อนมาที่ตัวของระบบ และเลื่อนลงมาที่การตั้งค่าแอปนะครับ เพื่อทำการ ล้าง cache ในตัวทีวีเราก็กดลงไปโอเค เครื่องจะถามว่า คุณต้องการล้าง cache ไหม ถ้าต้องการก็กดล้าง cache ล้างข้อมูลทั้งหมดก็กดโอเค เครื่องจะทำการล้างข้อมูล ทั้งหมด แล้วก็รอการเปิดเครื่องมาขึ้นมาใหม่ คือระบบฟังก์ชันนี้มันจะช่วยเรื่องของเรื่องการต่อการเล่น ของ YouTube การเชื่อมต่อ พอเราการล้าง cache เรียบร้อย มันจะขึ้นหน้าแรก ว่าเราจะเข้าเล่น Netflix ไหมหรือไม่เล่นเราก็ภายหลัง เลื่อนไปที่ภายหลัง ทุกอย่าง ลูกค้า สามารถตรงนี้สามารถเล่นได้ทั้งหมด มันจะช่วยเรื่องของ การเชื่อมต่อทั้ง YouTube ทั้งเบราว์เซอร์ หรือ Netflix โอเคครับ